ข้อ 12 นะครับ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 5 เมตร ยาว 8 เมตร มีทางเดินรอบสนามส่วนที่แรงเงานะครับ ก็ดูรูปประกอบเลยนะ ดูรูปนะครับ ทีนี้ กว้าง x เมตรนะ ก็จากรูปนะ ทางเดินเนี่ยมันกว้าง x เมตรนะครับ เทียบกับสนามนะ เมื่อ x เป็นจำนวนจริงบวก ต้องเป็น x ต้องเป็นเลขบวกนะ ความกว้างเนี่ยก็ make sense นะ ความกว้างมัน <laughs> จะติดลบมันก็กระไรอยู่นะ ดังรูปให้ f เป็นฟังก์ชัน นะ โดยที่ fx ก็คือแทนพื้นที่ของทางเดินรอบสนามที่กว้าง x x ก็คือความกว้าง fx เนี่ยก็คือพื้นที่ มีหน่วยเป็นตารางเมตร กราฟในข้อใด เป็นกราฟของฟังก์ชัน f นะครับ ก่อนที่เราจะไปพิจารณากราฟของฟังก์ชัน f เราต้องมารู้หน้าตาของฟังก์ชัน f ก่อน นะครับ ฟังก์ชัน f เนี่ยมันคืออะไร f เนี่ยมันคือพื้นที่ใช่ไหม fx เนี่ยคือพื้นที่ แล้วก็ x เนี่ย x คืออะไรครับ x เนี่ยคือความกว้าง ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ ก็หาพื้นที่ของทางเดิน นะ งั้นพื้นที่ของทางเดินหาไงครับ fx fx เนี่ยก็หาได้จาก เอาสี่เหลี่ยม นะ พื้นที่ทางเดินใช่ไหม fx คือพื้นที่ทางเดิน พื้นที่ทางเดินก็ หาได้จากอะไรพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้เลย ลบกับอะไรครับ ลบกับพื้นที่สนามหญ้า เนี่ยลบกับพื้นที่ส่วนนี้ครับลบออกเราก็จะได้เป็นพื้นที่ทางเดิน ถูกไหม ก็ได้นะก็ make sense นะ เอาพื้นที่ทั้งหมดลบกับ พื้นที่สนามหญ้า พื้นที่ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ จากนี้มานี่8จากนี้ x จากนี้ x แสดงว่าด้านยาวของพื้นที่เนี่ยมันคือ x บวก8บวก x ถูกไหมส่วนด้านกว้างของพื้นที่เนี่ยคิดไงครับด้านกว้างจากนี้มานี่5ใช่ไหม5จากนี้มานี่ x จากนี้มานี่ x ไหม ทางเดินเนี่ยมันกว้าง x ไง งั้น พื้นที่ด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ครับมันก็เป็น นะนี่ก็เป็น x บวก5บวก x ถูกไหม ทีนี้พื้นที่ทั้งหมดก็หาได้จากกว้างคูณยาวถูกไหมเป็นรูปสี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวก็เราก็เอา x บวก8บวก x เนี่ยซึ่งเป็นด้านยาว คูณกับด้านกว้าง ด้านกว้างก็คือ x บวก5บวก x อันนี้คูณกันนะครับ แล้วก็ลบกับพื้นที่สนามหญ้าพื้นที่สนามหญ้าก็คือยาว8กว้าง5นะก็เอา5ไปคูณ8นะ ลบด้วย5คูณ8ที่เหลือก็งานคิดเลขครับ เราก็จะได้ fx x บวก x ก็เป็น 2x บวก8ถูกไหม อันนี้ x บวก x ก็เป็น 2x บวก5แล้วก็ลบด้วย5 8 40นี้ก็จัดการจัดรูปครับ 2x คูณ 2x ก็เป็นคูณกระจายเข้าไปครับก็เป็น 4x กำลัง2แล้วก็ 2x ไปคูณ5ก็เป็น 10x เห็นไหม กระจายเข้าไป แล้วก็8คูณ 2x ก็เป็น 16x 8คูณ5ก็เป็น40แล้วก็ลบ40นะสุดท้ายเราก็จะได้ fx ของเรา เราจะได้ fx เท่ากับ 4x กำลังสอง 10x บวก 16x ก็เป็น 26x 40 ลบ 40 ก็เป็น 0 สุดท้ายเราได้ fx ก็คือพื้นที่ทางเดิน นะ มันเป็นฟังก์ชันของ x ที่มีลักษณะเป็นฟังก์ชันกำลังสอง ฟังก์ชันกำลังสองรูป นะ รูปกราฟจะเป็นยังไงครับ นะ เป็นโค้งพาราโบลานะ งั้นข้อ choice ที่ 1 กับ choice ที่ 2 ผิดแน่ๆ ตัดทิ้งครับ นะ แล้วก็มันเป็นพาราโบลาที่ เลขหน้าสุดเลขหน้า x กำลังสองเนี่ยมันเป็นเลขบวกไง เลขบวกแสดงว่าถ้าไปเขียนกราฟเนี่ยมันจะเป็นกราฟหงายอย่างเงี้ย นะ ทีนี้เนื่องจากว่า x เนี่ยมันต้องเป็นเลขบวกเท่านั้นนะ x มันต้องเป็นเลขบวก แสดงว่าถ้าเราไปเขียนกราฟ ในแกน x แกน y เนี่ย นะ กราฟเนี่ยมันจะต้องมีแค่ฝั่งบวก ฝั่งลบเนี่ยมันไม่มีกราฟฝั่งนี้ ถูกไหม ถูกไหมแทนที่จะมี2ฝั่ง เป็นแบบนี้นะ x เป็นบวก กราฟก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ นะ แล้วก็ต้องหงายด้วย งั้นตัด ตัวเลือกที่5ทิ้ง ที่5เนี่ยมันคว่ำใช่ไหม ไม่คว่ำเนี่ย มันไม่หงายอะ นะ มันตะแคงอะไร มันดูแปลกๆเลย นะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่า เหลือให้เลือก 3 ตัวเลือกที่กราฟจะน่าจะมีโอกาสสอดคล้องกับฟังก์ชันนี้ คือ 3 หรือไม่ก็ 4 3 กับ 4 ต่างกันยังไงครับ 3 เนี่ย นะ เส้นเนี่ยมันอยู่ที่จุดกำเนิดพอดี ปลายของเส้นนะ ส่วน 4 เนี่ย ปลายของเส้นมันอยู่บนแกน y ที่ไม่ได้ตรงกับจุดกำเนิด นะ นี้จุดตัดสินก็คือว่ากราฟนี้มันผ่านจุดกำเนิดหรือไม่ นะ วิธีการดูว่ามันผ่านจุดกำเนิดหรือไม่ ก็คือถ้า x เป็น 0 แล้วค่า y มันจะเป็น 0 หรือไม่ นะครับ เรามองอย่างนี้ครับ ทีนี้เราพิจารณา ว่า กราฟ ผ่าน จุด 0 0 หรือไม่ ถ้ามันผ่านจุด 0 0 ตอบตัวเลือก 3 ถ้ามันไม่ผ่านจุด 0 0 ตอบตัวเลือก 4 อันนี้คือจุดตัดสิน นะ ทีนี้เราดูยังไงว่ามันผ่านจุด 0 0 หรือไม่นะ เราก็ลองพิจารณา ตั้งต้นที่ตรงนี้ครับ เพื่อความง่าย ขอแปลงตัวนี้เป็น y แล้วกันนะ มันจะมองง่ายกว่า เราจะคุ้นกับแกน x แกน y มากกว่า นะ อันนี้แกน x อันนี้แกน y y แกนตั้ง x แกนนอน ถูกไหม ทีนี้เราก็ลองมาดูว่า พิจารณาว่าถ้า x เป็น 0 y จะเป็น 0 หรือไม่ นะ คือ จาก y เท่ากับ 4x กำลังสองบวก 26x ดูว่า ถ้า x เท่ากับ 0 แล้ว y เท่ากับ 0 หรือไม่ ลองดูครับ นะ ซึ่งเราจะพบว่าอย่างนี้ครับ y ถ้าเราแทน x เป็น 0 นะ ก็ 0 กำลังสอง y เป็นเท่าไหร่ครับ 0 กำลังสองได้ 0 0 คูณ 4 ได้ 0 26 คูณ 0 ได้ 0 y ก็เป็น 0 นะ เห็นไหม เพราะงั้นถ้าเราแทน x เป็น 0 เนี่ย เห็นไหม แทน x เป็น 0 y มันจะเป็น 0 ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราได้ข้อสรุปตรงนี้ว่า ถ้า x เท่ากับ 0 แล้ว y เท่ากับ 0 ด้วย เพราะฉะนั้น ดังนั้นกราฟ ผ่านจุด 0 0 นั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือเป็นกราฟตัวเลือกที่ 3 นั่นเอง นะครับ เพราะว่าตัวเลือกที่ 3 มันผ่านจุด 0 0 ถูกไหม ก็ตอบตัวเลือก 3 นะ โอเค นะครับ